สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ช่องสาวอีสานพาทานอาหารอร่อยจ้า วันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาชม กุ้งฝอยค่ะ กุ้งแม่น้ำนะคะ กุ้งน้ำจืดค่ะ เรามาชมกุ้งฝอยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาชมกันเลยค่ะ กุ้งฝอยนะคะ หรือกุ้งเต้นค่ะ สดๆใหม่ๆจากบ่อเลยนะคะ จากบ่อน้ำเลยค่ะ กุ้งฝอยหรือกุ้งเต้นนะคะ จากบ่อค่ะ จากห้วยหนองคลองบึงนะคะ สดๆใหม่ๆเลยค่ะ สดมากๆเลยนะคะ สดๆเลยค่ะ กุ้งฝอยหรือกุ้งเต้นนะคะ ก้อยก็อร่อยค่ะ ก้อยกุ้งเต้นนะคะ ก้อยกุ้งค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ถ้าใครไม่อยากทานดิบนะคะ ก้อยกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำกุ้งนะคะไปคั่วค่ะ คั่วให้มันสุกนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe แล้วที่สำคัญนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งดังๆให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย กุ้งนะคะ สดมากๆเลยค่ะ สดมากๆเลยนะคะ แกงก็อร่อยค่ะ แกงซุดน้ำร้อนๆนะคะ ใส่น้ำไม่ต้องเยอะค่ะ กุ้งสุกเร็วนะคะ เพราะว่ากุ้งตัวเล็กค่ะ หรือจะก้อยกุ้งก็อร่อยนะคะ หรือจะยำก็อร่อยอร่อยค่ะ ยำกุ้งเต้นนะคะ กุ้งสดมากๆเลยค่ะ